วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้เราจะไปเปลี่ยนยางคันนู้น
ยางมันแบนมันน่าจะติดใต้ท้องอ่ะ
ติด ตอนขึ้นมาก็ติด Monster เจ็ดเก้าห้า รถสิบกว่าปี
มันไม่เหมาะกับมือใหม่
รู้สึกถึงความขี่ยากอ่ะ อืม ไหนวันนี้มีอะไรบ้าง
ฮะวันนี้เหรอ
วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้เราจะไปเปลี่ยนยางคันนู้น เพราะว่ายางแบน ใช่แล้วก็เลยแล้วก็จะมารีวิวคันนี้
แล้ววันแคนอ่ะ
วันแคนซ่อมมัดไฟไหมยาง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 น่าจะอีกสัก
เสร็จยัง
สองวัน
วันนี้เรายังไม่ได้ไปวันแคนใช่ไหม
ผมไม่ได้เอาไปวันแคนวันนี้วันนี้เราจะไปซัดกัน
ไปซัดซัดใคร
เราจะ
มีเรื่องใคร
อะ เอาเอางั้นเลยเหรอ วันนี้เราเป็นไอแดงไอเขียวกัน
เออวันนี้เป็นไอแดงไอเขียว
ใช่
มอนสเตอร์
มอนสเตอร์เจ็ดเก้าห้า
หนูยางคันนี้ก่อน อ๋อ ยางแบน
ใช่ แนวมันเป็นรถเก่าแหละเข้าใจได้เพราะว่ามันรั่วตรงจุกลม เติมลมเข้าไปแล้วมันรั่วช่วงเนี้ยออกมา
อ๋อ ก็เดี๋ยวยกใช่ไหม
ยก ยกแน่นอน
เออ ยกก็ต้องยก
เพราะว่าเพราะว่าเติมเข้าไปแล้วมันออกเร็วมากไงก็เลยแบบยกดีกว่า
นี้ตึงตัวนี้ตึง
โอ้ยช้อนไง
มีให้ตึงใช่ไหมตัวนี้ตึงเดี๋ยวแกะนี่นะ
ชิบ เออช่วงไหนดีนะ ไอ้เนี่ยล็อกเฟรมแม่ง
เอาตึงไง เวลาแกะแกะถูกก็
ไม่ถูก
แล้ววันไหนอ่ะ ยี่สิบสาม
เพราะว่า ยี่สิบสามอ่ะยี่สิบสามไอ้โบ๊ทมันทำบุญบ้านเรื่องของเรื่อง
เดี๋ยวหาอีกทีเพราะถ้ายี่สิบสองมันวันศุกร์ไง
ยี่สิบสองเนี่ยพฤศจิกา
พฤศจิกา
พักเดียวเนี่ย มัดไงได้วะ
ออกมาบันไดเหรอ
เออ
ยันไว้ไม่ได้เหรอ
ไม่มันจะไม่ร่วงใช่ไหมยันไว้คนหนึ่งได้ปะล่ะ
ก็เดี๋ยวเอาซีนยันไว้อะ
เพราะมันจะยางมันแบนมันน่าจะติดใต้ท้องอ่ะ
ติดตอนขึ้นมาก็ติด
เออ มัดไหมมันจะยันจริงเหรอ
มัดก็ได้ อ่ะ เอาไปถือไว้
มันกี่โลสี่ร้อยกว่าโล ไม่ตาย
อันนี้รอยางใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ คอมมานเดอร์มันเท่าไหร่นะ
คอมมานเดอร์เท่าไหร่วะหมื่นหนึ่ง
คอมมานเดอร์มันหมื่นสองสาม
มาเดี๋ยวเรามาดูกัน Monster เจ็ดเก้าห้า รถสิบกว่าปีมันจะเป็นยังไง
ครับ
เฮ้ยสวัสดีคนญี่ปุ่น
สวัสดีครับ
สูงป่ะ
ดี แต่ได้อยู่มันเบาไง
เออ
เข็นให้หน่อย อึ๊บ เทคอึ๊บ
อีกทีอีกที
เทค อึ๊บ ปึ๊บ ล้มตรงนี้นะล้มแปะ
ลมนี้กูแลก แลกสองคัน
โอ้โหสองกันเลยเหรอ
กูแลกสองคัน
เยี่ยมก็เกินไปทำร้ายกูเกิน
ถอยใช่ไหม ไป
รถมันคันใหญ่เลยคันนี้
เออ อย่างนั้นแหละ มันเหมือนรถที่แบบว่ายุคเดียวกันเลยว่ะ
เก่าเหมือนกัน
เออ แต่ทองนี้อายุห่างกันสิบกว่าปีเลยนะ
ใช่ มาไม่ถึงประมาณแปดปี
แปดปีใช่ไหม
เออหกหกถึงแปดปีประมาณนั้น
อืม ปะมอนสเตอร์ ฮะ เออจอดตรงนู้นก็ได้จอดแปะข้างจอดเรียงตรงเนี้ยกลับรถก่อนอ่ะ โหยเหี้ย โอ้โห
เป็นไงบ้าง
มึงลองขี่ยัง
กูยังไม่ได้ซัดเลย
โอ้โห
มันไหม
แม่งโคตรดิบ
จริงเหรอ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนออกโค้งมากูตามมึงไม่ทันกูบิดแล้วตามไม่ทันมึงหลุดโค้งไปเลยอ่ะ
เออ เออ แม่งแรงดิบ รู้สึกถึงความขี่ยากอ่ะ มันรู้สึกเหมือน พูดไงอ่ะ
แต่รถมึงขี่ง่ายมากเลย รถมึงขี่ง่ายมากมากเลย
นะ ขี่นิ่ม
ขี่โคตรง่ายเลย
ไอ้เหี้ยนี่ยังดิบ ใช่ ดูความสวย
น่าจะสูงจริง
เออ เท่าไหร่นะ มาขายของดิ
อ่าคันนี้ดูคติเจ็ดเก้าห้าปีสองพันสิบสองไม่มี เอ บี เอส แต่ว่าได้ของแต่ง อ่าเป็นท่อเทอร์มิแท้ คาร์บอนตัวนี้จากโรงงานแท้ แล้วก็ติดไฟบอกเกียร์มา
อืม
เปลี่ยนแบตใหม่ ยางเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อสองเดือนที่แล้ว
รถโซ่ทู
ใช่ลอโซ่ทู
อยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง แล้วก็ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวของอะไรไม่รู้แต่ของแท้
ไปเลี้ยวสปีดี้
เออไฟเลี้ยวสปีดี้แล้วนี่ได้การ์ด
อืม ตามอายุ
การ์ดคาร์บอนแท้
อืม สปูน อาร์ เอ็น จี
ใช่
กันล้ม อาร์ เอ็นจีสปูนหน้า
กันล้มอาร์ เอ็นจี
อาร์ เอ็นจี
อาร์ เอ็น จี
เข้าเข้ามานี้
เข้าเข้าวันนี้นี้ของแท้เบอร์ศูนย์
เออ ชิวหน้า
ชิงหน้าก็ เอาไป อันนี้มันเจ็ดเก้าห้าใช่ไหมดูคติเจ็ดเก้าห้าเอาไป
เออเจ็ดเก้าห้าเลย
เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท มาเอาไปเลยแต่ถ้า
เออ
ยังแพงไปมาดูตัวจริงก่อนมาต่อกันหน้างานเพราะสภาพเนี้ยกิบมากกิบ
ดูสีดิ
เอา เอาเป็นว่า หนึ่งในสิบของประเทศไทยที่ได้สภาพนี้ผมบอกเลย
สีเงาอยู่เลย
ใช่
ดิบอยู่นะ
หยิบจริงเท่
อืม
เท่เลย
ว่าจะคุยวิจารณ์รถแต่หลังกล้องแล้วกัน มันแบบรถมันก้าวร้าวอ่ะ
ฮ่า
เออ
กูต้องเปลี่ยนสายสินะ
อืม แต่กูว่ารถมันดิบ แม่งดิบอ่ะ
มันไม่เหมาะกับมือใหม่
แม่งไม่เหมาะเลยอ่ะ
ไม่เหมาะกับมือใหม่จริง
ไม่คิดว่าจะดิบขนาดนี้เนี่ย มึง มึงคิดสภาพคนที่แม่งขี่ทุกวันน่ะ ขี่ทำงานทุกวันน่ะ
คือ คือมันเป็นรถที่ ไม่มีอะไรเลย เอ บี เอส ก็ไม่มี Traction Control ก็ไม่มี มีแค่กำลังเครื่องส่งลงล้อเท่านั้น
ไม่มีแค่นั้นอ่ะ
มีแค่นั้นอะแล้วก็เบรกสี่ pot ไม่ไม่ใช่
อืม
เอ บี เอส นะเบรกสี่ pot
เมื่อกี้กูขี่มากูกลัวแบบเชนแรงๆกลัวแม่งพับเว้ย
เออ
มันดิบอ่ะ
ใช่แต่แม่งออกโค้งไวมากเลยนะกูตามไม่ทันกูตามไม่ทันเลยเออ
ออกโค้งไวเปิดเร็ว แรง
แรง ได้ไปก็คุ้มอะไอ้เหี้ย ก็คือเอาไปหวดกับ อ่า Honda
เออ
ซี บี ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ได้อะ
ไปกันได้
ราคาพอๆกัน
อืม
แต่ได้ซีซีเยอะกว่าแล้วก็แบรนด์ดูคาติด้วย
อืม
อืมนั่นแหละ
แต่พวกนั้นขี่กูว่าพวกนั้นขี่สบายกว่า
ใช่พวกนั้นขี่สบายกว่า
พวกนั้นขี่สบายกว่าเยอะ
เคยลองขี่แล้วสบายไม่ดิบ
อืมอันนี้แม่งดิบไปหน่อยว่ะ
อืม
แต่ขี่มันนะ
มัน
มึงยังไม่ลองขี่ฮะ
ยังไม่ได้ลองแบบไกลๆ
เออ มึงลองขี่กลับบ้านอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโทรมาเมาส์กับกูเป็นชั่วโมงอ่ะ
<laughs>
เออ
รู้ว่าอะไร
เออ วันนี้ก็ one day one day with ฟลุ๊ค
เออ one day with me
เออ one day with ฟลุ๊คประมาณนี้
ทั้งวันน่ะอยู่กับรถอ่ะ
เออ ขี่รถกินกาแฟ